สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม กับทีมงานหน่วยที่ 2 ของพวกเรา อาจารย์เจตอาจารย์นายสายรูปครับ อาจารย์เจตเรซซิ่งอาจารย์ไมายสายรูปครับผม กับหน้างาน วันนี้ครับที่พิกัดที่บ้านอะไรนะครับ ประกาศที่บ้านโคกสมบูรณ์ครับผม กับโมเดล1ไร่ครับผมของคุณพี่ไพรมาครับ กับทีมงานของพวกเราครับเนาะนี่ครับฝนจะมาแล้วครับฝนจะมาแล้ว ท้องฟ้าอึมครึมเหลือเกินเนี่ยวันนี้พวกเราว่าจะเอาให้จบกับโคกหนองนาโมเดลครับ1ไร่ครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา จะเอาให้จบครับ นี่ฮะผมเนาะเลยสู้ครับเอาให้จบเลยดีกว่า มันอยู่กลางทุ่งนาครับเนาะมันอยู่กลางทุ่งนา มันอยู่กลาง มันน่ากลัวครับนี่ฮะอาจารย์ไม้เรียบร้อยครับผมออกไปแล้วครับหนีไปละให้ย้ายไปก่อนครับผม อาจารย์ไม้สายลูกครับให้ย้ายออกไปละนี่ฮะมอบหน้าที่ให้เหลือแต่อาจารย์เจตครับ เอาให้จบครับผม ก็เหลือของไส้ไก่ยาวประมาณ10 กว่าเมตรครับวันนี้พวกเราน่าจะมืดจะค่ำแน่นอนครับเอาให้จบครับเพราะว่าหน้างานของพวกเราก็ถือว่าเหลือไม่เยอะแล้วมันค้างๆคาๆนะครับอะไรก็เอาให้จบไปเคลียร์ให้จบไปครับโอ้หนอที่นาแทบไม่เหลือแล้วครับมีแต่คลองไส้ไก่ผมก็ไม่เข้าใจเขาเยอะๆแยะๆอะไรครับนี่เนาะโมเดล1:3ครับสัดส่วน โมเดล1ไร่ครับสัดส่วน1 ต่อ 3ครับของพี่ไพรมาครับแปลงนี้เป็นอยู่ที่บ้านโคกสมบูรณ์ครับ มันเหลือไม่เยอะครับพวกเราเลยว่าเอาให้จบไป เอาให้เคลียร์ เราจะย้ายไปที่บ้าน มะมังฮะ ตำบลป่าชันครับย้ายข้าม ตำบลครับผมเนาะพิกัดใหม่ของเราบ้านมะมัง อยู่ก็ไม่ห่างไกลอย่างนี้ครับเนาะ แต่ ตอนขึ้นรถครับอาจารย์เจต้องเดินไกลประมาณเป็น2 กิโลครับเดินไปขึ้นฝั่งนะครับเพราะว่าเส้นทางมันฮารุโหดครับไม่กล้าขับเทรลเลอร์ไป ก็จะเดินไปก่อนครับ ก็เลยว่าจะให้อาจารย์ไม้สายรูปครับผมขึ้นเทรลเลอร์ไปได้ครับเพราะว่ารถคันไม่ใหญ่ครับเนาะ เราต้องโยนดินเป็นคันเลยครับนะมันจะมีนิดเดียว ปัญหาหน้างานของพวกเราครับ ผมมองไม่เห็นว่ามีนาตรงไหนเลยครับเนี่ยขุดไปขุดมานาหายหมดครับ โอ้ สู้ให้จบเลยครับผม โอ้เกียร์ไม่ถึงกันเนี่ย อ่ะ สู้ต่อไป เอาให้ถึงครับเอาให้เดินได้ครับ เอานิดนึง เอาให้จบ มืดก็ต้องสู้ครับวันนี้ คลองไส้ไก่ครับความลึกอยู่ที่2 เมตรก็จริงครับแต่ว่าในแบบเขียนว่าให้ข้างล่างนี้ความกว้างแค่80 เซนครับแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าปุงกีของพวกเรานะมันเกินอยู่แล้วครับผมเนาะ ความกว้างของปุงกีรถ200นะครับ มันเมตรกว่าอยู่แล้วครับผมเนาะ แล้วก็ว่าให้เขียนอย่างนี้2 เมตรมันเป็นไปไม่ได้ครับ ความลาดเอียงมันไม่ได้ครับอย่างนั้นเนาะ พวกเราจัดเกินทุกตัวทุกช็อตครับ จัดเกินทุกช็อตทุกแบบ นะฮะ ต้องดันมาครับคือความปัญหาของเราความยากลำบากของหน้างานของเราเนี่ยเอา โกยดินมาใส่ถูกต้องแล้วครับถูกแล้วถูกแล้วเอาดินมาใส่ครับ มันให้เป็นโคกครับผม ก็จะให้อาจารย์ไม้สายรูปย้ายไปก่อนครับ ยิงเจ้า SK 200 SM ครับอาจารย์เจตครับ เอาให้จบครับวันนี้เอาให้จบ นี่ฮะ ฝีมือครับอ่านเกมออกครับ เอาให้จบยังไงฮะนี่ฮะ โอเคมากๆครับฝีมือกันน้องๆทีมงานของพวกเรา ถือว่าขั้นเทพครับไม่มีอิดมีออดครับ คุยกันแล้วว่าเอาให้จบก็เอาให้จบ จริงๆถ้าพวกเราได้มาทำการตั้งแต่2 โมงเช้านะครับวันนี้จบเรียบร้อยครับถ้าหาแปลงเจอตั้งแต่เช้าครับ เราหาแปลงไม่เจอครับ มันเลยไม่จบครับเนี่ยมันเลยต้องเสียเวลา อยู่ถึงเย็นครับผม นิดนึงครับโอ้ สุดยอดสุดยอด เรียบร้อยครับก็ได้ประมาณนี้แหละครับผม ให้เจ้าของแปลงเอาจอบมาโกยเอาครับ ทำไปที่นาให้เขาเนาะนาโนน ผมว่า ยังไงมันก็ ฝนตกมาก็จะไม่ได้อยู่สภาพนี้แล้วครับผม ช่วงเป็นช่วงหน้าฝนครับเนาะ การทำงานก็ เฉอะแฉะแล้วก็ไม่พอครับ พอฝนมาเนี่ยครับไหลเข้าหากันหมดเลยครับแถวเนี้ย ถีบลงไปครับ เป็นโคกหนองนาโดยใช้เท้าโคกหนองนาเนี่ยครับ ดินมันแฉะครับผมมันทำงานยากครับ รถเล็กเข้ามาก็ติดครับผม ทำงานไม่ได้ครับเนาะ มันก็จะสวยสดงดงามเหมือนช่วงหน้าแล้งไม่ได้เราทำงานช่วงนี้ครับ โอ้คลองไส้ไก่น้ำออกเลยครับ ถือว่าโชคดีครับผมเนาะ ในรูปแบบที่เขียนมาในคอมในแบบมันสวยงามนะครับผมว่า มันได้ครับแต่ว่าการทำงานจริงมันไม่ได้ครับ มันไม่ใช่ครับผม นี่ครับ ตรงนี้จะเหลือที่นาน้อยครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่นาครับ ที่นาเพื่อที่จะ ปลูกข้าวครับ เราทำได้แค่นี้แหละครับเต็มที่แล้วครับผม สุดพลังแล้วครับ คลิปนี้ก็ให้มาดู การขุดคลองไส้ไก่ของอาจารย์เจเรสซิ่งครับกับโมเดล1ไร่ครับ กับการรีบเร่งครับเอาให้จบครับ ดูน้ำไหลจนกับตาน้ำครับผมเนี่ยตรงนี้เป็นตาน้ำครับที่ไหลลงไปครับ น้ำใสนะครับ พรุ่งนี้เช้าน้ำเต็มบ่อนี่แหละครับ พรุ่งนี้เช้าน้ำเต็มแน่นอน ให้มาดูบรรยากาศยามเย็นครับกับการทำงานที่ยังไม่เลิกเลยครับผม สู้เต็มที่ครับ กับอาจารย์เจเรซซิ่งครับ เหลือนาแค่ไหนเอาแค่นั้นครับเนาะเพราะว่าดินมันเยอะครับ ทำงานหน้านี้ก็อาจจะไม่สวยงามดังใจที่เราคิดนะครับเพราะว่า ลุยก็ยากทำงานลำบากครับเนาะ แล้วก็มันชุ่มไปด้วยน้ำแล้วครับมันทำงานยากแน่นอนครับผม แทบไม่เหลือพื้นที่นาเลยครับเพราะว่า ในรูปแบบที่เขียนมามันเหลือที่นาอยู่ครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย ดินมันจะไม่มีที่ไปครับมันจะสูงจัดครับผม แต่เราก็ไม่ได้ ขุด นอกเหนือจากแบบนะครับผม แล้วก็ขุดตามแบบหมดเลยนะครับ ปักตรงไหนขุดตรงนั้นครับ ไม่ได้ว่าหนีแบบเลยครับผม ต้องแต่งให้จบเลยครับผม ทำคันสระให้จบครับ ย้ายไปแล้วครับ กับอาจารย์ไม้สายลมครับ ออกเดินทางนำหน้าไปแล้วครับ เหลืออาจารย์เจตนิดหน่อยครับ เจตก็จะพาน้องเดินออกไปเลยครับผมเนาะ เดินไปข้างนอกครับ เพื่อจะไปรอขึ้นฝั่งนู้นครับผม